เดี๋ยว แล้วแค่แค่ใช้ยาก็ไอ้ล้านฟันคอยามัน
เนี่ยเฮ็ดพ่นแก
เจ็บคอยา
ป้าแต๋ว
อ่า
เฮ็ดพ่นที่แม่ต่อยหมัดนี่แม่
มันจะช่วยเลย
มันอยู่ที่คน
เดี๋ยวก็มือแบบนั้นไม่ช่วย
กันนั้นก็เรียให้ให้หมัดนะหมดเลยแล้ว
เออ ไม่ไหนอีกนะน่ะ
นึกเอาเองไงคิดไม่ได้ไง
ไม่ยุ่งไม่ช่วยหรอกมันไม่ช่วย
ไม่ช่วยก็ที่เรียเลยอ่ะ
แต่นั้นเราอ้างว่าหนุ่ยนะเต้นยาก่อน
เออ เออก็นั่น ครับต่อยบ้าไม่เรียห่างมันเห็นไหม
ตาตัว โอ้รู้แล้วกันนะ
ให้คิดเอาเองเนี่ย
ลุดนัดเลย แต่ตุ้มนี่ก็ใจแรงนะเจ๊ทำงานนะ
นะ เหมือนต้นหน้าตาเหมือนหรือใครมาทำให้เราอะต่อย
ที่มันคุยกันนะ
เออ เดี๋ยวพอพอมัดเสร็จจึงทำเพื่อเรา นี่มัดมันพี่
อืม
มันเสร็จแล้วนั่นแหละ
มันไม่เลื้อนก็
นี่นะกุ้งเขาเลี้ยงว่าต่อย
บอกว่า
ปลา
ปลาเลี้ยงปลาเลยวะเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาตั้งนานเลย
เลี้ยงปลาเลย
ปลาดุกปลานิล เขาลงมัดยกมันไม่เห็นเลย
เอาลงยูทูบ ไม่มีคลิปลง
งามขึ้นกันหนอนนี่ทำไม
เออ
เออ มันจีบทำเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าเฮ็ดนี่
ตาไม่ค่อยดีดีเลย ไอ้
อายุยับหน่อยแล้วแหละ
นอนอยู่ข้างล่าง
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอา
ฟันมันคม
ไอ้ใบจ๋านี่ตั้งไว้นะเอาผ้าเลยโอ้ จะตั้งได้มันย่อกัน อาร์เอ็มเอฟนี่
เจ็บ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 
ช่องตัวย่อ
โอ้ฟันโอ้ฟันมึงอะคมกริบเลย
แต่ขึ้นเลยช่วยตัวนู้นกัดตัว
เออได้ยินแล้ว
เกือบจากกูออกมา โอ้ยไอ้ตรงที่ข้างใน
มุย
แมวพี่อะหนูเสียที่ตายโอ้แมว
มุยมุย
มาที่มากัด
แมวนี่แปลกนะฟันมันไม่ผุนะ
มันไม่เป็นควันนะ
แต่ฟันมันไม่ผุฟันมันขาว ฟันปลอมมันไม่ต้องใส่ตัวฟันก็ไม่หัก
มึงบอกมั่งอะตอนนี้คือ บอกว่าจับมั่งอันนี้หลุดมาเต็ม
กูไม่เจอแล้วกูบอกแล้ว
เดี๋ยวจะตุ้มนี่หมดนี่
สี่ตุ้มก็หลุดมาเลย
ไม่กูกูบอกได้คำเดียวว่าไม่ซื้อแล้วไง
แต่ก็ถ้ามาเพื่อไม่เจอว่าเพื่ออยู่ไม่ช่วย
สวยเกิน
อยู่ไม่ช่วยใช่ไหม
สวยเกินของเติ้น โอเคไม่ระเบา
อืม
หลุดหมดแล้ว
เอาแต่วันนี้ไม่ติดโทษที่เคยค่าย เคยค่ายก็เลยก็เสียไปแน่ก็กดได้เลย
โอ้ยเจอมันไปเลยนะไปสู้ไหมนะ
อืม
งงเนี่ย ก็ต่างมนเนี่ย
อืม พอได้เมียน้อยแล้วเลยอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้มามัน
อีกอีกอีก
วิ่งได้เลย
อืม
เขาก็อยู่บ่ายจ้อยก็เลยกิ๊กกัน
ก็มาจากไหนรู้นี่
ลูกข้างหลังบ้านมันขอ
พอได้ให้คลิก คลุกคลิก
เย้แต่ก็มันเรอ กับน้องแต่กับหลงนั่นอยู่บ้านใหญ่ เบื่อมันอะ มูเทเสื้อลูไม้ตัวสันติพันธ์มันเรอว่าเบื่อ
ถูกถูกถูกพูดดีก็ถูกอีก พูดดีก็ถูกอีก เป็นไงอ่ะ พูดอีกก็ถูกอีก
คนสู้ก็เป็นกิ๊กกันนะ
รู้ตาได้เรียนเป็น
เออเราก็เขาว่าเป็นกิ๊กกันอยู่เหมือนนี่
รู้ตาได้เรียนเป็นเป็นจอบเม็ดเมนนะ
กับเจออ่ะ เขาตามจำอ้าง พูดดีว่าเรากว่านะแก
เพื่อ เพื่ออะไรกันอ่ะ กูเป็นกิ๊กกันกิ๊กแม่กูพูดเหรอ
เออ
ไม่บอกเป็นกิ๊กกันเด้อ กินอูกินเนี่ยตายโอ้
<laughs> ไม่ไหวนะ
ไม่ว่าว่ากิ๊กขี้เนี่ย ไม่ได้
ต้องหาหากิ๊กที่สับไอ้เป้เป็น
ขี้เนี่ยตายโอ้
ทำไมหัวเราะมันห้าสิบคนวะ
ก็คนละพันพอเดือน
คนละพันเดือน แต่ต้องให้ได้สิบคนอ่ะ
แต่มึงรับไม่ได้ กูกลัวมึงจะตายก่อน
ดูสบาย อย่าสั่นนะ มักวิน
เอา แล้วกิ๊กมันจะมาอยู่บ้านนะมา
กิ๊กมึงมันจะต้องซักผ้ามึงมันจะต้องหุงข้าว
เมียมัน
เนมหนึ่ง
ให้มัน
เมียมัน เมียมันรักไปจ้ะ
มึงเอาแต่ตังนี่
มันไม่เป็นเลย
มึงไม่จะต้อง
เน มหนึ่ง
มึงไม่จะต้องไปซักผ้าให้มัน
พูดไงฮะ
เออ
แกสักผ้ามันพั่ว
พูดไงฮะอย่าหาพูด
เออไม่ใช่ก็หาผู้อ่ะ
หากิ๊ก
กิ๊กมึงไม่จะต้องทำไร
เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับได้แล้วกิ๊ก
มึงไม่จะต้องทำไรกิ๊กอ่ะเออพากับมึงไปซักข้าวกับมึงต้องหุงเพื่อเพื่อมันพามึงไปกินข้างนอกบ้านกัน เออ
มาตะตุก
ไม่บายไป เอ้ยเคยก็หุงข้าวแล้วสมัยเรียน
พวกก็สำหรับแกไปบ้านสักคนนึงไปสักผ้า
ให้มันเหลืออยู่วะ
<laughs>
ไปซักผ้า
กิ๊กนี่มัน เราก็ไปต่อรองไรไม่ได้เราจะตั้ง ใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ยบางอย่างเดียวนี่
มันไม่มาหากูก็จะ
มันที่มาหามึงไม่หาเอง
กิ๊กต้องฉุนเลย
ฉุนตึง
<laughs> ไม่ฉุนอะไรเลยเลยกิ๊ก เจ็บนะ ไม่รู้เว้ยผม
แต่กูต้องบอกเจี๊ยบหน้า อะไรตุ่ม
ฮะ
กูต้องไปหน้ากับบอกเจี๊ยบแล้ว
ฮะเจ็บมันถนัดหรือมัน